สวัสดีค่ะพ่อเรื่อง
สวัสดีค่ะพ่อเรือง
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคน
วันนี้มาตามนัดเด้สิ้นสุดการรอคอยสักทีเนาะมือนี้โค้งสุดท้ายพ่อเรื่องเนาะ
งาน โค้งสุดท้าย
ค่ะ มาแต่เสาดินี่
โอ้ยโทนไม่โทษน้ำ
บัวมือนี้ที่แรกที่จริงว่าจะมาตั้งหกโมงเนาะขออ่าพี่ข้องเนาะ
ป่านนั้น ตีสี่ตีห้าว่าซั่นบอกแล้วอย่ามาแต่เช้า
จ้ะ
ค่ะ
หลายว่าซั่น
ข้าไปส่งลูกไปโรงเรียนนั่นเลยละยาก
มันจะ
บ่เขาแล้วบ่ใจบุญกับเขาแล้วบ่
หลายแม่นเขาโรงเรียนเปิดเมื่อวานนี่ค่ะ
เปิดเมื่อวาน
ใจบุญกับเขาแล้ว
บัวใจบุญนั่น
อืม แกมีอย่าไปอย่าไป
ใจบุญเทอมสอง
บ่
ตะบุญเดือนตุลา
ค่ะ เอาบัดนี้เขาก็มาเขาเรื่องตัวมือนี้มือ
อืม
สำคัญแล้วเด้
มือหวยออกละมือนี่
ค่ะ
จ้ะ
หวยออก ปูเข้ามากับปูเข้ามาจากกองสลากไปพอ
เป็นที่บ่มาอยู่ว่าพาไปเบิ่งเนกเรือเมื่อคืน
หลังจากที่
บ่
หลังจากที่เอาเลขเจ็ดมาให้ตัวเดียวมือมือขึ้น
ป้า
เออเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เพิ่นเอาตัวมาใส่ให้แล้วบัด
บอเ
ว้
เออ
ฮ้ยบัดนี้ทุกคนที่รอคอยมาถึงแล้วแทนแทนเดี๋ยวเขียนบอกไปเลยนะพ่อ
าย
อืม ฝันฝันเมื่อคืนนี่ว่าคนแซวเองเองๆอยู่
อ่า
แซวหยังอีหยังหั่นนี่ว่าซั่น
ใช่อยู่หน้าเขาเนี่ย อยู่ปุ่มกับพ่อเนี่ย
เออ อยู่หน้า
ค่ะ
อีหยังเนี่ยคนคือแซวแต่ว่าเลขออกแล้วเลขออกแล้วว่าซั่นเอ้าออกตัวไหนเหรอว่าซั่นวางที่ถามเขา
จ้ะ
มันออกสองเกตว่าซั่นเอ้า
ค่ะ
จ้ะ
อันสองเกตก็บ่ถูกแล้วอันตัวซื้อเลขคนละตัวว่าซั่น
อืม
มันออกสองเกตอีหลีบ่ว่าซั่นถามน่ะ
จ้ะ
เอ้าเขาก็วางซั่นนี่เหรอว่าซั่นบ่บ่อยากเชื่อหรอกว่าเลขออกสองเกตว่าซั่นเดี๋ยวสิคือสิแม่นปูน่ะ คนผู้ใหญ่ๆสูงๆพาไปเบิ่งเลข
พูดง่ายๆสูงๆเต
เออ ไปเบิ่งหมองเขาเรียงเลขแหม
ค่ะ
เบิ่งขึ้น เดี๋ยวเบิ่งที่แรก คือสี่หกนี่
จ้ะ
อืม
เอาเลขมันออกตัวนี้บ่อั่นว่าซั่นถามเขา อยู่พุ่นเขาคือว่ามันออกสองเจ็ดบ่บ่บ่เดี๋ยวสิเลี้ยงให้เบิ่งหรอกว่าซั่น
ว้ายบ่แม่นหกตัวพุ่น
อืม สิเลี้ยงให้เบิ่งหรอกว่าซั่น
ค่ะ
เลี้ยงให้เบิ่งแล้วพันสุดท้ายพันเป็นสี่เจ็ดเลขน่ะ
สองตัวท้ายน่ะ
แม่น
แต่ว่าอันข้างหน้าจำบ่ได้บ่พ่อ
ฮะบ่อันเพิ่นสิเขียนไว้สองตัวทั้งบนแล้วดิ
ค่ะ
เขียนไว้บนคืองวดเขียนเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่ข้างล่าง
แล้วก็อันแปดหนึ่งบนน่ะ
เออ
อืม
บัดนี้เขียนอันสี่เจ็ดอยู่
ข้างบน
ข้างบนนี่เลขนี่เขียนไว้ป้ายสี่เจ็ดข้างบนเลย ตัวเดียวโคโลสี่เจ็ด
จ้ะ
โอ้ยบอกสี่เจ็ดก็ว่ามีไผถือแล้วนี่มีแต่พอเรื่องผู้เดียวเนาะเพราะว่า
เขียนไว้สี่เจ็ดมือเพิ่นเอาเลขเจ็ดมาให้เราเด้มือขึ้นเพิ่นเอาสี่มาใส่ให้เราเด้
แมนค่ะ
โอ
เอาซีมาใส่ให้
เอ้อ
แล้วก็มาย้ำสี่เจ็ดพร้อม
สี่เจ็ดพร้อม
เนี่ยเขียนไว้ได้เฮาไม่มีใครจำได้เนาะ
บ่มี
โอ้ยนี่ดิ
อืม
สี่เจ็ดเขียนอะไรบอกพ่อ
เขียนเลยสี่เจ็ด
บนเนาะ
จ้ะ
บน
ฟันเน้นๆฟันโชว์ฟันโชว์ไปเลยสี่เจ็ด
สี่เจ็ดบนบ่
เลขสามตัวยังคือเก่าบ่พ่อ
สามตัวอันเอาเอาหนึ่งใส่เด้อนี่หนึ่งสี่เจ็ด
ป๊าด
อื มเอา
สามตัวหนึ่งสี่เจ็ด
ปูมาบอกแล้วเนาะหนึ่งมาจากใจบ่เนี่ยคุณพ่อ
หนึ่งกับมาแต่น้ำซุ่มก้อนเนี่ยบ่เบิ่งบ่ซุ่มก้อนมัน
มาหนึ่งเจ็ด
อ๋อ นี่ไง นี่ไงเออเออหลังที่ว่า
อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดก็เลยมาเป็นหนึ่งสี่เจ็ดน้ำนะพ่อเนาะ
แม่น อันน่ะ
อืมสุดยอดสุดยอด แต่ว่าในล็อกเขามีบ่ล่ะพ่อ
สี่เจ็ด
มีแต่สี่เจ็ดบ่มีเจ็ดสี่บ่
สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ในนอกบ่มีเลยงวน
บ่มีมือบ่มีก็ออกได้คือเก่าล่ะพ่อสามารถออกได้ทุกตัวเนาะ
ออกในคือเก่าหางเทียนก็บ่ตรงปานนั่นน่ะ
มันตรงกับเลขรับสายไหมตัวนี้
อืม
จ้ะ
นี่สองสี่เจ็ด
เลขในนอก
แม่นแล้วก็เจ็ดสี่
ในนอกมันสิมีห้าเจ็ด
อืม
ค่ะ ในล็อกมีห้าเจ็ด
อืม
แต่ก็บ่แน่ได้เลขห้าเจ็ดมันนี่ดังนี่เพราะเรื่องอาจจะเป็นสี่เจ็ดเฮาก็ได้เด้
แม่น
เนาะ
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
ค่ะบัดนี้ล่างดิพ่อ
ล่างก็คือเก่าน่ะ
ล่างยังเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิม
ห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้าเออ อันล่างเนี่ยเพิ่มอันตัวเดียวคือหาหนึ่งเนี่ย
นั่นทางหนึ่งก็ถือกันเนาะ
ห้าหนึ่งบ่พ่อ
เออ
เอาห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าเนี่ย
อืมเท่านั้นน่ะ
เน้นยังเน้นที่เหมือนเดิมเหมือนกันเนาะพ่อเนาะห้าเจ็ดที่กันเนาะ
แม่น
นี่เอา นี่ละช็อตเด็ดอยู่มือนี่ละเดี๋ยวสี่โมงแรงก็รู้แล้วเนาะพ่อเดี๋ยวออกมารุ่นเลขอยู่พี่บ้างเหรอ
อยู่ภูปู่ภูมิกกโพ
โอ้ไปรุ่นน้ำกันซะอยู่บ้านนะอยู่โกดังบุญพารวยนะพ่อ
อืมยากรุ่นใช้กับรุ่นน่ะ
เนาะไปรุ่นพุ่นเด้อ
ไปเฮเลยนะ
อืม
ไปเฮ่พุ่นตัว เห็นมองเหมือนเขานอนรุ่นอยู่พุ่นเลขเพราะเรื่องแตก
อืม
คักแตกเนี่ยก็ฝันจังสี่ละติ
ฝันที่ล่ะฝันเมื่อคืนนี่ฝัน ที่แรกมีคนเบ้ากัน โจเจโจเจอยู่มีเสียงมียิ่งนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาบอกว่าเรียกออกแล้วว่าซั่น
อืม
ออกตัวไหนหรอว่าซั่นถามเขาเอื้อนไปถาม
ค่ะ
ออกสองเจ็ดว่าซั่น
อืมหกสองเจ็ด
เออ ว่าออกสองเจ็ดว่าซั่นเอามันแม่นนี่บ่เนี่ยท่านออกสองเจ็ดก็บ่ถือก้อนตัวซื้อคนละตัวว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถามอันนั่นอยู่ว่าซั่น
ก็ถือจังไหนแต่เรื่องหาสองเจ็ดเก้า
เออ
ในความฝันเนาะอันนี้คือเว่าในความฝัน
เออในความฝันบัดนี้ก็เลยอั่นไปบัดนี้ไป ไปปรากฏว่าคือยังไปหมองกองสากหมองเขาอันเลี้ยงเรียกอยู่นั่น
ค่ะ
ก็ไปถามผู้อยู่หันคนใหญ่ๆสูงๆก็ถามมาเรียกมันออกตัวไหนกันแน่ทั้งพุ่นเขาก็ว่าออกสองเจ็ดเดี๋ยวที่เลี้ยงให้เบิ่งดอกว่าซั่น
ค่ะ อืม
เดี๋ยวขึ้นที่แรกก็ยังสี่หก เอาไปเอามานี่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 ว่าซั่นเขาบอกอยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างเทิงนี่เขาเรียงไว้
สี่เจ็ดนี่ติ
เออ นี่เรียกมันเป็นสี่เกตว่าซั่น
ใช่แม่นปูท่านตัวผู้ใหญ่ๆสูงๆเนาะ
เออก็สิแม่นปูนน่ะ ว่าเรียกนี่สี่เกตเพราะว่าเพิ่นเอาเกตมาให้เราเมื่อวานนี่
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นได้เอาสี่มาใส่ให้
แถมยังบอกนี่นี่สี่เจ็ดบนพร้อม
เออสี่เกตอยู่อยู่ข้างบนพร้อมนี่สี่เกต
อื มบัดนี้ล่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมฝันที่พอเรื่องฝันว่าได้ป่าคือกันเนี่ยเนาะ
แล้วมันก็อยู่ในนั่นนะใน
อยู่ในนี่คือเก่าเนาะ
เออในหันคือเก่าเนี่ยมันก็เป็นซ้ำตัวเดียวกันหมดน่ะ
แม่น
อืม
เป็นยังเหมือนเดิมเนาะจองนานนี้เนาะอ๋อก็โชว์ตัวเลขให้เบิ่งทั้งตัวบาดนี้พอ
อืม อืม
ก็ฝันก็มีฝันเช้าวันคืนยังก็จะว่างได้ล่ะหาหนึ่งมาเพิ่มเนาะค่ะมันจะเป็นเนาะพ่อเนาะ
หาหนึ่งมาเพิ่มเนี่ยล่างทั้งเก่ามันก็คือเก่า
จ้าโอ้ยกระดอกหาหนึ่งหนูได้หลายมากๆเลยเด้อเพราะว่าไปกวดลอตเตอรี่ไว้เบิดแล้วตั้งแต่ตองวดพุ่นน่ะ
บ่ในยักใบนี่
ไอ้นี่เด้บ่แม่นว่าโม่เม่เด้
บ่
ได้
ตาเตี้ยเมาตาเตี้ยแหม
โอ้
พุ่นน่ะตั้งแต่มือเลขออกเลยเด้พ่อฝันตองวดน่ะ
ใจบุญ จัด
โอ้ย
หาหนึ่งสี่หนึ่งพุ่นน่ะ
ลอตเตอรี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
เมาหมดไปทันสี่ใบ
จ้ะ
เอาอย่างนี้ยังมีอีกดิ
บ่
ที่ไหนแปดที่นี่อยู่นี่แปด
บ่
จ้ะ
ตัวกลับพร้อมดิหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เอานี่ท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่
ค่ะ
ค่ะ
FC
แคปหน้าจอไว้
อืมเรียกมือขึ้นคือสี่เกตที่ปูมาบอก
ค่ะ
มือว่านนี่เพิ่นให้เกตตัวเดียว มือขึ้นเนี่ยเอาซี่ใส่ให้
อ๋อ
วงบ่เฮาพอวงบ่
จ้ะ
วงกับ
วงมา
เนาะวงบ่เนาะ
วงใช่ไหม
วงสี่เจ็ด
เพราะว่า อยู่บนพุ่นเนาะ
แม่น
บ่แน่แล้วหนึ่งสี่เจ็ดไว้เฮ็ดจังไดเอา
หรือสี่
แตกสามตัวเลยนะ
สี่หนึ่งเจ็ดก็เป็นไปได้
ภายในสามตัวนี่เหรอบ่เนาะ
แม่น
ถือคือเก่า
เห็นบ่ถือคือเก่า
ค่ะ
แต่หาเก่าดังดังวันนี้
นี่ล่ะเรียกซุมนี่บ่แม่นหลายตัวเด้นี่บ่พื้นน้ำเนกเพิ่มแต่สี่เจ็ดกับอันหนึ่งหาเท่านั้น
ซื้อก็บ่ได้ หาหนึ่งเท่านั้น
ห้าหนึ่งเนาะ
หาหนึ่ง
ค่ะ เพิ่ม เปลี่ยนมาอีกว่าของบอยอยู่หนานั่นที่เขามาทายมือว่านนี่เนาะ
อยู่หน้าไหนซะเบิ่งเปิดให้
พี่
FC เบิ่งดู
เออนั่นนั่นละบ่แม่นพี่กลับมา
ที่บ่
จ้ะ
จ้านี่นั่นนั่นเออนั่นละ
นี่ล่ะ
จ้ะ
อันนี้คือมือว่านนี่เนาะ
คือมือว่านนี่
ค่ะ
นี่เจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียว
ลองมึงใส่กันเลขล่างก็คือมาเพิ่มห้าหนึ่งตัวเดียว
เรียกล่างก็เพิ่มแต่หาหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็
เลขบนก็เพิ่มสี่เจ็ด
สองอันคือเขาว่าเรียกมันออก
สองเจ็ดเก้า
สองสองเจ็ดมันขึ้นเขามาเอื้อนบอกนะ
จ้ะ
มันก็อยู่ในชุดนี้คือเก่าเรียกเรียกบ่ได้เพิ่ม
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มตาอันสี่เกตที่ปูออกมาให้ใหม่มันขึ้นกับหาหนึ่ง
เท่านั้นเนาะ ค่ะ
เรียกซุ้มเก่าก็คือเก่า
หาหนึ่งมาจากแต่พอคิดว่ามันบ่
ฮะ
หาหนึ่งเนี่ยหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันนั่งสิบ่ก็เลยเอาหาหนึ่งมา
เรียกแม่นอันเออแม่นหนึ่งกับเกียนตัวเดียวกัน
แมนถ้าไม่เป็นห้าเจ็ดจะเป็นห้าหนึ่งทันทีเลย
เออก็นี่แหละ
ใช่
ทุกงวดพร้อม
เนาะ
อืมนี่
แมนค่ะ
มหาหนึ่งกับหาเจ็ด
แต่ว่าอันเลขเลขซาเล้งห้องบ่ฟันเลยงวดนี้
บ่ได้ฝันซะเองบ่ได้เกี่ยวซะเอง
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าก็สามงวดติดแล้วได้ซาเล้งห้องก็ได้
แต่ตาตะเก่าถ้าฝันเห็นตัวเลขจังสี่มันแม่นเลยนี่
แม่นบ่เนาะคือหนึ่งเจ็ดน่ะเนาะ
แม่นอันนี้เขียนเอาสี
หนึ่ง
เอาสีออกสีเขียวๆคือหลังคานี่ล่ะ
อืมสีเขียวเหนียวซับ
เขาเขียนน่ะ เขียนสี่เกตน่ะ
เก้า สี่เจ็ดเลย
ป๊า ด
ตัวใหญ่พร้อมนี่มึงเกิ้งอยู่สี่เกตอยู่ข้างบนพร้อม
ค่ะ
นี่แหละเขาบอกว่างวดนี้เลขที่ออกอ่าหักประกาศเซียนทั้งหมดว่าสันพอมันสิมาเขาเลขเข้าสี่เจ็ดนี่บ่
อืม จังว่าเนี่ยแต่เก่าเรียกเรียกปูนบ่ใครผ่านนั่นเพิ่นมาเขียน
หักปากกาเซียนบ่
ข้าวคันใดมาเขียนในป่านนั้นเนาะพ่อเนาะ
ให้จังซี่ อืมมาเขียนให้
ค่ะ เอาบัดนี้เขาเปิดโค้งสุดท้ายมาพ่อตอนอันล่าสุดเช้าวันหวยออกอันนี้คือหมู่บ้านนี่เนาะ
โอ้อันนี้ว่านนี่วะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้นะนี่บัดนี้แม่นพ่อพับโอเค นี่ค่ะ เลขพ่อเรืองภูมิกกโพมาตามให้แล้วเนาะเช้าวันหวยออก FC โทษแต่ตีค่ะ ไปถอนไปถอนมาสั่นค่ะ มาหายแล้วเด้อบนเนาะค่ะเพราะเรื่องให้สี่เจ็ดเนาะค่ะ เพิ่มมาหางเดียว จับคู่ให้สามตัวบนเมอร์นี่ก็คือหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็เน้นไปที่สี่เจ็ดบนนะคะท่านผู้ชมสามารถเอาไปล่างได้ด้วยเด้อเลขเนาะเป็นบนเป็นล่างได้เนาะค่ะ
เป็นได้หมดนะ
ค่ะ ในในส่วนล่างพอเรื่องกะให้หมู่บ้านเนี่ยก็คือหาเจ็ดกับหาเก่ากับเพิ่มมาหางเดียวคือห้าหนึ่งเนาะค่ะ ยังเน้นที่เดิมก็คือห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะฟ้าวๆตัวบานนี้เฮาก็ได้
เบอร์เพื่อนน้ำเรียกนี่ เพิ่มมาแต่อันสี่เกตกับหาหนึ่งซึ่งนั่นคือเก่า
ยังเหมือนเดิมเนาะยังคงที่ค่ะ
เหมือนเดิม เพราะว่าอันมือขึ้นฝันสดๆร้อนๆนี่เรียกสี่เกตนี่
เอา ค่ะ ค่ะ ฝันมาเขียนเนี่ยเป็นตัวปานนี้เนาะ
อืม
เขียวลืมๆเนาะมันเป็นแดงจึงครึ่งเด้เขียวลืมๆ
อืมสีเขียว
เนาะพ่อ สีเขียวเหนียวซับพุ่นเด้คือ
สีเขียวเลย
อืม
สีสีคือหลังคาปูมักบอก
แมน
อ๋อปูห้ามักสีเขียวก็สีแดงเนาะ
โอ้ ปู่มัก อั่น หลังคาสีเขียวแม่นบ่ค่ะ
อืม
ค่ะเอาบัดนี้ก็สิรบกวนมาเรื่องทำนี้ได้บัดนี้ตัวเลขก็ได้แล้วเวลาก็ได้แล้วหมดเวลาเวลาหมดแล้ว
ค่ะ
ป้าไปหาจับลอตเตอรี่เอา FC เอ้ยเลขสี่
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดนะ
หนูว่ายังหลายอยู่ดอก เพราะว่าเห็นอยู่เลขสี่เจ็ดคนบ่ค่อยมักเนาะเลขบ่งามเนาะพ่อเนาะ
อืม อยากไปจับคือกันนี่นี่เลย
เอามาก็ไปตัวเนาะอ่าขอบคุณมาเรื่อง
ไป ค่ะ ขอบคุณ
คร
หลายๆค่
พ่อเรืองหลาย ๆค่ะ
ับ
หวัดดี
ะ
ขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ